สวัสดีครับนักเรียนชั้นม 3/2 จะม.2 แล้วนะวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2566 ครับนักเรียนอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์ครับและเรากำลังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองนะฮะนักเรียน เรามาเริ่มกันเลยที่ฉากข้างหลังที่นักเรียนเห็นนี่คือที่ไหน แม่ ที่ไหนล่ะที่ไหนวัดที่ไหนประเทศไทยมีตั้งหลายวัด วัดโพ ใช่วัดโพเหรอ แหมออกเสียงวัดโพ ใช่ไหม ใช่วัดโพไหม ใครว่าใช่ ชูขาหน้าขึ้นมาลูกใครว่าใช่ ชูขาหน้าขึ้นมา อ๋อไม่มีขาหน้าโอ้ดีนะเนี่ยไอ้นี่ชูขาหน้าจริงๆด้วย <laughs> ยกมาเฉยเลย แหม ไม่ใช่นะลูกไม่ใช่วัดโพมันคือวัด ที่นี่คือวัดพระแก้วหรือชื่อเต็มๆชื่อที่เป็นทางการคือวัด พระ ศรี วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะเป็นวัดที่อยู่ในวังหลวงนั่นเองนะ วัดในวังน้อย มีหลายวัดเลยลูกเลือกเอาสักวัดหนึ่งลูก มาดูพัฒนาการ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ รัตนโกสินทร์เนี่ยนะเป็นอาณาจักรที่นะถูกสร้างขึ้นมาต่อจากกรุงธนบุรีหรืออาณาจักรธนบุรีนะของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งในช่วงปลายของนะอาณาจักรธนบุรีมันก็ได้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นอันนี้ตามบันทึกนะตามบันทึกพงศาวดารว่ามันเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์จริงๆนั้นยังไม่มีใครสรุปได้ว่าตกลงมันเกิดเหตุการณ์ยังไงอะไรขึ้นแน่ตกลงพระเจ้าตากตายหรือเปล่าพระเจ้าตากถูกประหารหรือเปล่า เขาก็ยังไม่ฟันธงนะก็มีหลายกระแสหลายกระแสเนาะ ก็เป็นอันที่รู้กันว่านะมันเกิดความวุ่นวายขึ้นใน ปลายกรุงธนบุรีจนนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาราชวงศ์จักรีและกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2325 มาจนถึงปัจจุบันนี้และก็มีพัฒนาการต่างๆมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับนักเรียนมาดูเรื่องของการสถาปนาราชธานีซึ่งเราดูไปหรือยัง ยังไม่ได้ดูเนาะอ้าวยังไม่ดูการสถาปนาราชธานีนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ดูหลังจากที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกรู้จักไหมเขาคือใครสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกรู้ไหมเขาคือใครชื่อเดิมก็คือทองด้วง อ้าวงงเข้าไปอีกเขาคือใคร ฮะ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือว่าทองด้วงเนี่ยนะฮะ เป็นยศ ก่อนที่จะ สร้างสถาปนา รัตนโกสินทร์เป็นยศของรัชกาลที่1นะแสดงว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็เป็นขุนนางในสมัยธนบุรีนั่นเองนะครับนะก็ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกแก้วิกฤตการณ์ที่มันเกิดความวุ่นวายในกรุงธนบุรีสงบลงแล้วนะบรรดาขุนนางข้าราชการนะสมณะ พราหมณ์ และอาณาประชาราษฎร์คำว่าขุนนางเรารู้จักอยู่แล้วคือผู้ที่รับราชการอยู่ใช่ไหมเรียกว่าขุนนางในสมัยนั้นนะ สมณะคือใครสมณะหมายถึงใคร สมณะหมายถึง ผู้ทรงศีลนักบวช หมายถึงพระนั่นเองนะพราหมณ์รู้จักพราหมณ์ไหม พราหมณ์คือผู้ที่ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทพ เขาจะมีมวยผมใส่ชุดขาวๆเขาเรียกพราหมณ์ เขาจะทำพิธี บวงสรวงเทพเจ้า ประมาณนั้นในศาสนาพราหมณ์นะ อาณาประชาราษฎร์คือราษฎรทั่วไปได้อัญเชิญพระองค์ขึ้นนะเสด็จครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบไปเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2325 6 เมษายน 2325 เนี่ยรัชกาลที่ 1 ขึ้นครองราชย์นะวันที่ 6 เมษายน 2325 รัชกาลที่ 1 เดิมก็คือใครสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือทองด้วงนั่นเองนะครับ ขึ้นครองราชย์นะครับวันที่ 6 เมษายน 2325 การครองราชย์แบบนี้เรียกว่าการปราบดาภิเษกนะฮะการปราบดาภิเษก วันที่ 6 เมษายนของทุกปีก็เลยกลายเป็นวันจักรีนั่นเองเป็นวันที่รัชกาลที่ 1 สถาปนาราชวงศ์จักรีหรือตั้งราชวงศ์จักรีขึ้นมานะครับในระยะแรกนะครับ พระองค์เนี่ยรัชกาลที่1เนี่ย ประทับที่พระราชวังเดิมพระราชวังเดิมในที่นี้คือวังของพระเจ้าตากสินที่กรุงธนบุรีนะไปพลางก่อนนะฮะ หลังจากนั้นจึงได้ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีย้ายไม่ไกลครับนักเรียน ย้ายไปไม่ไกลถ้าดูแผนที่ในหน้าที่14เคยดูยังแผนที่หน้านี้ เคยดูยัง อ้าวเปิดหนังสือขึ้นมาดูอย่าเพิ่งหาวลูกหน้า14นี่หาวครั้งที่1หาวครั้งที่2อย่าหาวครั้งที่3จะเป็นคนสามหาวมากเลยใช่ไหม ดูแผนที่ นักเรียนเห็น วงกลมสีม่วงหมายเลข3หรือไม่ วงกลมสีม่วงหมายเลข3คือ วงกลมสีม่วงหมายเลข3ในแผนที่คือ พระราชวังเดิมมันอยู่ตรงไหนของแผนที่ชี้ นี่ยังหาไม่เจอเลยนะกราบลูก กราบลูกรักชี้ในชีตใช่ไหมลูกไม่เอาหนังสือมาเหรอลูก โธ่ นี่คือพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรีอยู่ตรงนี้ และพระราชวังใหม่อยู่ตรงไหน ในแผนที่ นักเรียนจ๋าดู หาสนามหลวงเจอไหม สนามหลวงหมายเลขอะไรจ้าในแผนที่ หมายเลขอะไร หมายเลข4วงกลมสีม่วงหมายเลข4คือสนามหลวง เห็นไหมฮะสามเหลี่ยมสีเขียวสามเหลี่ยมสีเขียว หมายเลข5คือ วัดมหาธาตุ เห็นไหมฮะ ใต้ไม่ใช่ใต้สิที่ติดกับหมายเลข4กับหมายเลข5ลงมาข้างล่าง คือพระราชวังที่รัชกาลที่1ทรงสร้างขึ้นแต่ยังเป็นที่เปล่าๆอยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มีหมายเลขใช่ไหมยังไม่มีหมายเลขนะฮะหมายวงกลมหมายเลข7คือ บ้านเรือนขุนนางระดับล่าง สามเหลี่ยมหมายเลข6คือ วัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามหรือวัด โพ วัดโพนั่นแหละนะฮะวัดพระเชตุพนใช่ไหม เพราะฉะนั้นวังหลวงที่ รัชกาลที่1ทรงสร้างขึ้นก็อยู่ระหว่าง วงกลมสีม่วงหมายเลข4กับวงกลมสีม่วงหมายเลข7นั่นแหละ พื้นที่ตรงนั้นแหละ นะฮะประมาณนี้ ย้ายมาไม่ไกลไกลไหมล่ะข้ามฟากแม่น้ำมาหน่อยเดียวเนี่ยดูในแผนที่ไกลป่ะ นิดเดียวนิดเดียวนะครับ นะย้ายมาข้ามฟากไปอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแสดงว่าแม่น้ำสีฟ้าๆนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วพระองค์ก็โปรดเกล้าให้สร้างรั้วไม้แทนกำแพง ระยะแรกนักเรียนจ๋า ยังไม่มีกำแพงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งบอกเอ้า ไม่มีไม่ได้เพราะว่าป้องกันข้าศึกศัตรูเผื่อข้าศึกศัตรูยกมาก็เอารั้วไม้ไปแทนกำแพงก่อนเอารั้ว ตั้งเป็นไม้ตั้งไว้แทนกำแพงเมืองชั่วคราวไปก่อน แล้วก็สร้างพับพาไม้ประทับชั่วคราวเพื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี สร้างพับพาขึ้นเพื่อประกอบพิธีก่อนการจะขึ้นเป็นกษัตริย์ได้นั้นจะต้องมีการประกอบพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี นั่นแหละถึงจะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ได้ก็ให้สร้างพับพาไม้ชั่วคราวเพื่อประกอบพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นก่อนนะฮะหลังจากที่พระองค์นั้นทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว นะครับพระองค์นั้นมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดี นี่คือพระนามของรัชกาลที่หนึ่ง ตอนนั้นนะตอนนั้น ภายหลังพอมาถึงรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สามทรงถวายพระนามใหม่ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะฮะนักเรียนเอ้ากลับไปดูพระนามเดิมของรัชกาลที่หนึ่งก่อนพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีชื่อนี้มีความหมายใช่ไหมมีความหมายพระบรมราชาธิราชเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ราชาธิราชผู้ยิ่งใหญ่รามาธิบดีสืบเชื้อสายมาจากองค์พระราม นี่ รามาธิบดีเห็นไหม หลังจากนั้นรัชกาลที่3ก็เปลี่ยนเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะฮะ ต่อมา เมื่อมีการก่อสร้างพระบรมมหาราชวังและราชธานีแห่งใหม่แล้วเสร็จอีก3ปี หลังจากพ.ศ. 2325 ถัดมาอีก3ปี วังหลวงสร้างเสร็จใช้เวลา3ปีสร้างนานๆนะ พระองค์ก็ได้โปรดเกล้าให้มีการสมโภชพระนครสมโภชคืออะไร สมโภชพระนครสมโภชคือ การเฉลิม ฉลองเมืองใหม่นั่นเองเขาเรียกการสมโภชก็จะมี มหรสพโอ้ยงงจังเลยคำศัพท์ครูเยอะจังมหรสพคืออะไร มหรสพคือการแสดงรื่นเริงเขาเรียกมหรสพการแสดงรื่นเริงก็มี มหรสพนะสมโภชพระนครขึ้นมา ไม่พอ ก็ได้กระทำพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง นะรัชกาลที่หนึ่งกระทำพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระนครเสร็จแล้ว แสดงว่า รัชกาลที่หนึ่งนั้นยังจีบกันไม่เสร็จเลยเนี่ยทำไมมาจับไม้จับมือกันในห้องเรียน เองจะมาดูนาฬิกาอะไร ฮะไอ้แทน ก็ไม่ขอกันแต่งงานเลยล่ะ อันแน่ยัง แสดงว่ารัชกาลที่หนึ่งนั้นทำพิธีบรม ราชาภิเษกกี่รอบ กี่รอบ สองรอบครั้งแรกรอบแรกคือเมื่อ ไม่ใช่ Y2K นะ แหมทำเป็น Y2K เลย สองรอบครั้งแรกรอบที่หนึ่งก็คือเมื่อปีพ.ศ. 2325 ครั้งที่สองเมื่อพระนครเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2328 รัชกาลที่หนึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่บรมราชาภิเษกถึงสองรอบนะ และหลังจากที่ มีการสมโภชพระนครเสร็จแล้วก็มีการตั้งชื่อ นครใหม่แห่งนี้ นักเรียนจ๋าคนไทยเราเนี่ยมีหัว create เป็นคนที่เจ้าบทเจ้ากลอนนะคิดคำประดิษฐ์อะไรขึ้นมาต้องคล้องจองกันไปหมด คล้องจองกันไปหมดเธอมาดูชื่อนครหลวงแห่งใหม่ของอาณาจักรไทย มีนามว่ากรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหานิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์นี่คือชื่อของพระนครแห่งใหม่ นะแต่ว่าปัจจุบันเราเรียกว่าอะไร กรุงเทพมหานครจบ แล้วมีปยานน้อยอยู่ข้างหลังนี่แหละไอ้ปยานน้อยทั้งหมดเนี่ยคืออะไรมายานี่เนี่ย นึกออกไหมเห็นไหมว่าคนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขาตั้งชื่อเป็นไงสละสลวยหาถ้อยคำสละสลวยแล้วมีความหมายคล้องจองกันทั้งหมด เธอทราบหรือไม่ว่า ประตูของพระบรมมหาราชวังยังไม่ทันถามเลยบอกไม่มาก่อนแล้ว ประตูของพระบรมมหาราชวังเนี่ย ชื่อประตูแต่ละประตูเนี่ยมีความสอดมีความคล้องจองกันหมดทุกประตู แล้วมันมีความหมายพลิกไปพลิกมาโอ้โห เดี๋ยวค่อยพูดกันเรื่องนี้ยาวยาวยาวชื่อประตูเนี่ยนะ เอาตรงนี้ก่อนปัจจุบัน เราเรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์นะฮะมาดูความหมายของชื่อกรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์เป็นเมืองของเทพเจ้านะที่เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มาก มหินทยุทธยามหาดิลกภพนะนู่นเหมือนกับเมืองอโยธยาของพระรามนะนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานมีวังใหญ่โตมากมายอมรพิมานอวตารสถิตเป็นที่อยู่ขององค์อวตารก็คือองค์พระนารายณ์อวตารก็คือเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะฮะสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์เมืองนี้นะฮะงดงามมากยิ่งใหญ่และงดงามมากเปรียบเสมือนกับพระวิษณุมาสร้างเองรู้จักพระวิษณุไหม พระวิษณุคือเทพเจ้าของช่าง นะพวกที่เรียนช่างทั้งหลายจะนับถือพระวิษณุ ครูเนี่ย เรียนช่างมานะจะนับถือพระวิษณุเพราะพระวิษณุคือเทพแห่งช่างทั้งปวง นะเพราะ พระวิษณุคือครูของช่าง เมืองที่มีครูของช่างมาสร้างให้โอ้โหเป็นไงสวยงามยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะ อ่ะต่อไป ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ทรงเปลี่ยนสร้อย ที่ว่าบวรรัตนโกสินทร์มาเป็นคำว่าอมร รัตนโกสินทร์ บวรเปลี่ยนเป็นอมรนอกนั้นคงไว้ตามเดิม เหตุผลของการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีมีเหตุผลอะไรบ้างทำไมถึงเหมาะสมนักโดเหตุผลประการแรกคือ กรุงธนบุรีไม่เหมาะสมเพราะอยู่ในท้องคุ้งน้ำ นะฮะ น้ำจะเซาะตลิ่งพังอยู่เสมอดูแผนที่หน้าเดิม แผนที่หน้าเดิมจ้านักเรียนจ๋าหน้าเมื่อกี้นี้ แผนที่สีชมพูชมพูหน่อยหน้า10เท่าไหร่14นะนักเรียนจ๋า14หมายเลข3วงกลมสีม่วงหมายเลข3ตรงนั้น ท้องคุ้งน้ำหมายความว่าอยู่บริเวณทางโค้งพอดี เวลาน้ำไหลมา มันจะไหลจากข้างบนลงล่างเห็นไหม น้ำไหลลงมาปุ๊บน้ำที่มีความแรงมากๆมันจะไหลไปชนกับตลิ่ง ทำให้ตลิ่งถูกกัดเซาะด้วยกระแสน้ำดินตรงนั้นจะพังทลายลงไปทุกปีทุกปีทุกปี ทำให้ พื้นดินมันหดลงไปไม่มั่นคงสิ่งปลูกสร้างอาจจะพังทลายได้นี่คือเหตุผลประการแรกเหตุผลประการที่สอง พระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินนั้นคับแคบไม่สะดวกต่อการขยายพระราชวังให้กว้างขวางต่อไปในอนาคต ดู <coughs> หมายเลข3วงกลมสีม่วงหมายเลข3ในแผนที่เหมือนเดิม ดูจ้ะ นะ ครับแผนที่ มีในนั้นมี ดูเอาขึ้นวางบนโต๊ะ นั่นแหละ ดูให้ดี นะ ดูหมายเลข3วงกลมสีม่วงหมายเลข3นะนักเรียนจ๋า อยู่ระหว่างวัดอะไรกับวัดอะไร พระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสิน ถูกขนาบไปด้วยวัดสองวัด คือวัดอรุณราชวราราม กับวัดโมลี มีวัดขนาบจะขยายพระราชวังออกไปไม่ได้ นะมันติดวัด และธรรมเนียมคนสมัยก่อนเขาไม่รื้อวัดเอามาสร้างบ้าน เข้าใจนะ ต่อไป ฝั่งปัจจุบันที่เป็นกรุงเทพเนี่ยนะมีชัยภูมิเหมาะกว่าเพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองทางด้านตะวันตกและด้านใต้ดู ด้านตะวันตกกับด้านใต้เนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองอยู่นะครับ ประกอบกับพื้นที่นอกคูเมืองนักเรียนจ๋าพื้นที่นอกคูเมือง บริเวณนี้ ดูมือคุณครู ตรงนี้ บริเวณพื้นที่นอกคูเมือง จะนะเป็นที่ลุ่มเกิดจากการตื้นเขินของทะเลข้าศึกจะยกทัพมาด้านนี้ได้ยาก เป็นที่ลุ่ม ตรงนั้นเป็นที่ลุ่ม เกิดจากการตื้นเขินของทะเลข้าศึกยกทัพมาลำบาก เหมาะกว่าอ่ะก็เลยเอาตรงนี้แหละเหมาะนะนี่ไง ตรงนี้ไงวัดอรุณกับวัดโมลีเห็นไหมแผนที่มีในชีตมีไหมเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ก็เป็นกำแพงเป็นป้อมปราการเป็นกำแพงต่างๆของกรุงรัตนโกสินทร์ ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่ม เห็นไหมฮะ ด้านขวามือของแผนที่เนี่ยเป็นที่ลุ่มเกิดจากการตื้นเขินของทะเลแผนที่นั้นเหมือนในหนังสือ อันนี้ภาพนี้เต็มๆใครเคยไปเที่ยวมั่ง วัดพระแก้วเคยไปเที่ยวไหม เคยไปไหว้พระแก้วใช่ไหม อ๋อพระแก้วมรกตนี่เป็นพระที่ เรียกว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะฮะ เดิมทีเนี่ย นะมันอยู่ในไม่ใช่มันสิพระองค์พระเนี่ยอยู่ในอาณาจักรล้านนาทางเหนือของไทย นะแล้วก็ถูกอัญเชิญไปที่ฝั่งลาว นะและรัชกาลที่หนึ่งก็ยกทัพไปตีลาวก็อัญเชิญ พระแก้วมรกตกลับมายังฝั่งไทยแล้วก็มาอยู่ในกรุงเทพจนถึงทุกวันนี้ นะฮะ ต่อไป ทำไม กรุงรัตนโกสินทร์ถึงมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองมันมีปัจจัยอะไรบ้างมีปัจจัยอยู่หลายประการปัจจัยแรก คือหนึ่ง เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรมีเส้นทางออกสู่ทะเล สะดวกในการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ กรุงเทพ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปหน่อยเดียวออกอะไรแล้ว ออกทะเล อยากออกทะเลไหมลูก นะ ทำให้สะดวกในการติดต่อค้าขายกับต่างชาติเพราะการค้าขายสมัยก่อนค้าขายทางอะไร ทางเรือทางน้ำ นะ ไม่มีเครื่องบินนะ ไม่มีรถไฟนะ ไปทางเรืออย่างเดียวนะ อันต่อมาคือการที่มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่าน ทำให้มีฝนตกชุกและเหมาะแก่การเพาะปลูกลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดจากทิศใดไปทิศใด ทิศไหน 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 ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้อยู่ไหน ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก ทิศเหนือทิศใต้ ตะวันออกตะวันตก แล้วตะวันตกเฉียงใต้อยู่ตรงไหน ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือทิศ ระหว่างทิศใต้กับทิศตะวัน ตก เราเรียกว่าตะวันตกเฉียงใต้ มันอยู่ตรงกลางระหว่างทิศใต้กับทิศตะวันตก นะมันก็จะพัดจาก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ นะทางนู้นมีอะไร ดูแผนที่โลก แผนที่โลก ฮะ ไม่รู้ ดู ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะมีอะไร จริงปะมีน้ำตก มีน้ำตกซกเล็กส้มตามไปข้าวเหนียวจ้วงกันไปลูก ฮะ Google Map อะไรนะจ๊ะ ทำเสียงสู้เขา อ่ะ ดูหม่องนี้ ทิศเหนือ ทิศเหนือจรดทิศใต้ ทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตกไม่ใช่เข้าค่ายลูกเสือ นะถึงจะเห็นแล้วแต่งลูกเสืออย่างงี้ก็เถอะ ทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ อยู่นี่ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดนี่จากทะเลพม่าทะเลอันดามันเห็นไหมเนี่ย ศรีลังกาโคลัมโบเห็นไหมนู่นพัดจากบริเวณนี้ขึ้นไปนี่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือพัดไปนู่น นี่พัดมานี่เห็นไหมพัดขึ้นไป เอาขยับด้วยนะ ตรงนี้มีอะไร ทะเลมีน้ำ มีทะเล แสดงว่าลมมันพัดเอาความชุ่มชื้นจากทะเลเข้าไปหา ฝั่ง มันทำให้เกิดอะไร ฝนตก understand yes ฝนตก no เหรอ หยอกมีหยอกด้วยนะ ฟิลิปปินส์เขาก็เป็นเกาะสิเธอ ทำไมมันแยกออกจากแผ่นดินใหญ่ มันก็เกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก มันทำให้มันเกิด แยกออกไปหรือบางทีมันเป็นเกาะมีน้ำเข้ามามันก็กลายเป็นเกาะจริงๆมันอาจจะถ้าสูบน้ำแห้งไปเนี่ยมันก็เป็นผืนแผ่นเดียวกันหมดแหละ สมมุติ ถ้าเราสูบน้ำออกจากโลกไปเนี่ยมันเป็นผืนแผ่นเดียวดินเดียวผืนแผ่นดินเดียวกันหมดแหละเพียงแต่ว่ามันมีความสูงความต่ำต่างกันไปเมื่อน้ำมันเข้ามาแทนที่มันก็จะตรงไหนที่มันต่ำมันก็โดนน้ำแทนที่ตรงที่มันสูงมันก็กลายเป็นเกาะนึกออกไหม งงอีกงงอีก อ้าวต่อไป มาพูดเรื่องอะไรฟิลิปปินส์เนี่ย ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดจากไหนไปไหน พัดจากตะวันออกเฉียงเหนือไปไหน ไปไหน ตะวันออกเฉียงเหนือ พัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร มีอะไร มีอะไร ข้างบนมีอะไร ตรงนี้คือขั้วโลก ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกเหนือมีอะไร ฮะมีหมีขั้วโลก บริเวณตรงนี้อากาศเป็นยังไง เย็นหนาวเย็นถ้าลมมันพัดจากบริเวณที่มันมีอากาศหนาวเย็นมันจะพัดเอาความเย็นมาบ้านเราด้วย ความเย็นมาความเย็นมามันมาพร้อมกับความแห้ง ใช่ไหมความเย็นมาพร้อมกับความแห้ง สังเกตดูหน้าหนาวเราจะปากแตกถึงไหม ถึงไม่ถึงหน้าหนาวแล้วก็ปากแตกได้เพราะอะไรเราพูดกวนตีนเขา เราก็อาจจะปากแตกได้ใช่ไหมจ้าหนุ่มน้อย ฮะถึงเราไม่ใช่มะม่วงแกก็ล่วงได้จะบอกให้ นะ เห็นไหม มันมีความเย็นอยู่ เดี๋ยวไอ้ปอน แกไม่หยุดพูดแต่แกจะล่วงอะไรต่อไป ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ฮะ ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย อ้าวพอแล้วไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแหมอ้าวรู้แล้วนะ มีลมมรสุมพัดผ่านทำให้มีฝนตกชุก ใช่ไหมเหมาะแก่การเพาะปลูก บ้านเราฝนตก นะมันมีฤดูฝน นะฤดูฝนกี่เดือน กี่เดือน กี่เดือน อ้าวประเทศไทยมีกี่ฤดู3ฤดูร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนร้อน ใช่ไหม ร้อนฝนหนาว ปีหนึ่งมีกี่เดือน12เดือนหาร3เข้าไปดิ ประมาณ4เดือนประมาณโดยประมาณ นะ4เดือน เป็นฤดูฝน นะ ก็จะปลูกกันเพาะปลูกกันในช่วงฤดูฝนนี่แหละ นะเหมาะกับการเพาะปลูกอ้าวต่อไป นะ มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านออกสู่อ่าวไทย แม่น้ำแรกคือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มต้นที่จังหวัดอะไร ไม่รู้ บ่ายๆฉันยังไม่ปล่อย ว่าออดปุ๊บจะไปตอบคำถามให้ได้ก่อนถ้าตอบไม่ได้ไม่ปล่อย คำถามรอบเดียวอ้าวไม่เอาตอบไม่ได้ฉันเฉลย แม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาจากโน่นปากน้ำโพ จังหวัด นครสวรรค์มีแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลอง นะปะทูแม่กลอง แม่น้ำบางปะกง อยู่ไหนบางปะกง ฉะเชิงเทรา ทำให้เหมาะกับการเพาะปลูกในบริเวณที่ราบลุ่ม และมีประโยชน์ต่อการค้าขายนะเอาให้จบตรงนี้นะ เป็นศูนย์รวมทางด้านการขยายตัวด้านวัฒนธรรมเพราะสมัยโบราณ เนี่ยดินแดนอาณาจักรของไทยเนี่ยเป็น ที่พักเรือของชาวต่างชาติที่เดินทางมาค้าขายระหว่างซีโลกตะวันออกกับซีโลกตะวันตกนะครับ เป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรไทยตั้งแต่ยุคอดีตมาถึงยุคปัจจุบัน นะครับ อันต่อมาคือพระปรีชาสามารถของกษัตริย์ราชวงศ์จักรีที่สามารถบริหาร บ้านเมืองในช่วงยุคต้นให้ผ่านพ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศึกสงครามเรื่องของการค้าขายมาได้นะทำให้บ้านเราดำรงคงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับในสัปดาห์หน้าชั่วโมงต่อไปเราจะมาพูดถึงพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ของ รัตนโกสินทร์ตอนต้นกันว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วเจอกันชั่วโมงต่อไปสวัสดี